ประวัติรถคันนี้ไม่ธรรมดา เดินทางจากจังหวัดนราธิวาสสู่ร้าน เอ็ม ดี คลินิกหาดใหญ่ น้ำเข้าในรถแต่ไม่ทราบสาเหตุว่าเข้าตรงไหนนะครับ วันนี้ผมมาหาสาเหตุให้เจอกันเลยนะครับผมเปิดมาถึงนะครับผมโอ้โห สนิมพื้นทะลุกันแบบนี้แล้วรถคันนี้เป็นรถที่กะรักมากที่สุดเลยนะครับ
รถ
เพราะรถคันนี้มีประวัติกับแกอันยาวนาน คนที่ซื้อรถให้คันนี้ก็คืออาบังของกะนะครับผมที่ซื้อรถให้แล้วก็แกได้เสียไปต้องขอความเสียใจด้วยนะครับผมอากาบอกว่ารถคันนี้มีความทรงจำที่ยาวนาน มีความภาคภูมิใจในรถคันนี้มากแกจะเก็บรักรถนี้ตลอดไปนะครับผมและก็แกมาจัดชุดโปรเลยนะพ่นสนิมขัดสีและก็สปานะครับผมเปิดมาถึงช่วงล่างก็ทำความสะอาดทุกจุดทุกซอกช่วงมุมนะเพื่อนนะคันนี้ล้างหมดเลยนะครับผมล้างจุดทั้งนอกล้างในล้างกันทั้งคันเลยนะครับผมและก็ที่สำคัญคันนี้นะก่อนจะพ่นสนิมเราขัดท่อขัดความสะอาดให้เรียบร้อยจนถึงแบบนี้แล้วมาถึงสนิมที่ขึ้นสนิมอยู่ทำการขัดสนิมแล้วใช้น้ำยาบล็อกสนิมชิ้นไหนที่แววชิ้นไหนที่เงานะครับเราทำการปิดหนังสือพิมพ์ให้เรียบร้อยปิดชิ้นงานให้เรียบร้อยครับแล้วก็ลงสีเรซินอะคริลิกนะครับผมมาฟื้นฟูช่วงล่างให้รถใหม่ให้รถเก่าเก่าจากเป็นใหม่ให้เหมือนเดิมได้เลยครับผมนะฟื้นฟูแบบนี้นะครับผมเป็นสีเรซินอะคริลิกครับรับประกันห้าปีเงาฉ่ำแบบนี้เลยครับผมนะเห็นแล้วไหมครับรถที่มีความทรงจำกับเราเราจะดูแลเขาเป็นยาวนานนะครับผมหลังจากนี้นะครับเราก็จะมาดูการความสะอาดภายในครับภายใน detail ตามจุดตามซอกตามมุมให้เรียบร้อยเลยนะครับผมนะก็ให้ความเงาความฉ่ำประมาณนี้เลยครับผมนะก็ที่สำคัญนะผมนะที่เราถอดไปทุกชิ้นส่วนนะครับทุกงานที่ถอดไปนะผมจะนำออกมาล้างนำออกมาซักและประกอบประกับประกอบกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับผมนะไม่ต้องกลัวว่าเราจะหมกเม็ดทุกชิ้นส่วนที่เราถอดมาจะประกอบกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับน็อตทุกตัวที่ถอดออกมาจะใส่กลับไปให้ที่เดิมนะครับเพราะชิ้นส่วนนะครับเบาะที่เราถอดออกมาก็ประกอบกลับไปให้เหมือนเดิมนะถอดหนังถกหนังกันแบบนี้เลยนะครับผมนะใครที่ต้องการมานะพี่นะร้านเราอยู่ที่ถนนพลพิชัยบ้านพุติดกับหมู่บ้านธินกรอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับและอีกหนึ่งสาขานะครับผมนะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขุนทะเลซอยเจ็ดนะพี่ทางไปนาสารอำเภอสุราษฎร์ธานีนะครับผมนะใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะครับผมนะผมยินดีต้อนรับเลยนะครับผมนะบอกว่ามาจากบางป๊อปได้เลยนะครับผมนะอ่ามาจากผมก็บอกได้เต็มปากเต็มคำได้เลยครับและก็มาถึงก่อนเราจะขัดสีต้องล้างและ detail ภายนอกให้เรียบร้อยก่อนนะและก็มาถึงกันก่อนปิดชิ้นงานและก็ขัดสีครับคันนี้ครับบอกว่าผมบอกขัดสีออกไปอาจจะไม่สวยมากนะครับผมเพราะว่าสีมีรอยแตกรอยร้าวนะครับแกบอกไม่เป็นไรแค่อยากขัดสีเพื่อให้มันฟื้นฟูชีวิตว่าได้นิดหน่อยก็ยังดีนะครับผมและคันนี้นะครับผมก็ขอบคุณก้านนะครับที่บอกว่ารถคันนี้มีประวัติกับแกมากผมตั้งใจฟังเพราะรถแต่ละคันมีประวัติทุกคันนะครับแต่ว่าอยู่ที่ประวัติการเล่าของคนว่าจะเป็นแบบไหนครับแต่รถคันนี้ผมเชื่อก้ามากเลยว่าก้ารักมากจริงๆนะครับก็ขอบคุณก้าที่เดินทางจากลาลาไว้วางใจกับ เอ็ม ดี คลินิกหาดใหญ่นะครับผมนะก็ขอบคุณมากครับผมนะถามว่าผมซึ้งไหมผมซึ้งมากขอบคุณก้าที่มั่นใจใน เอ็ม ดี คลินิกครับที่ดูคลิปเรามายาวนานและตั้งใจมากนะครับผมก็ขอบคุณบางป๊อป เอ็ม ดี คลินิก